ว่า มันงามอีหลีพี่น้องมันงามอีหลีไปเมืองนำกันเลยค่ะพี่น้องไปดูด้วยกันเลยนะคะ แดงเต็มทุ่งเลยนะคะเพื่อนไปเลยค่ะ Hello everyone, welcome to my channel. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพี่ดาไทยแลนด์ตะลุย ยู เค มาอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในทุ่งสีแดงนะคะ มาในทุ่งสีแดงของดอกป๊อปปี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆช่วงนี้กำลังบานนะคะกำลังบานเต็มทุ่งเลยนะคะ ที่อยู่ข้างหลังพี่ดานี่นะคะ โอ้โห มันงาม มันสุดยอด มันแดงไปหมดนะคะ พี่ดาต้องอดที่ไม่ได้ที่ต้องมาทำคลิปนะคะ คือก็มาทำทุกปีนะคะ ทุ่งนี้มาทำทุกปีสีแดงมาทำทุกปีเลยนะคะ เป็นดอกไม้ป๊อปปี้นะคะ คือเขาเรียกว่า เลือดของทหารนั่นเองนะคะเพื่อนเลือดเลือดของทหาร สัญลักษณ์ของทหารที่ไปเเกิดสงครามแล้วก็เสียชีวิตนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามี story อย่างดีเลยนะคะว่าพอเขาเสียชีวิตไปแล้ว เขาเรียกอะไร เลือดเขาก็ไหลออกมาแล้วตรงนั้นตรงที่ตรงนั้นก็เป็นเกิดเป็น ดอกไม้ของดอกป๊อปปี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าดอกป๊อปปี้เป็นเลือดของทหารนั่นเองนะคะเพื่อนนะคะ โอเคค่ะ เราไม่พูดอะไรมากเพราะทุกคนก็รู้อยู่แล้วบ้านเราก็มีเนาะ แต่ที่นี่อังกฤษน่ะช่วงนี้กำลังบานสวยมากๆเลยนะดูดูสิคะเพื่อนๆพี่ดาก็เลยต้องหยุดทำ ถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาให้ดู เพราะว่า มันงามอีหลีพี่น้องมันงามอีหลีไปเมืองนำกันเลยค่ะพี่น้องไปดูด้วยกันเลยนะคะ แดงเต็มทุ่งเลยนะคะเพื่อนไปเลยค่ะ นั่นเองนะคะเพื่อน คือเป็นสัญลักษณ์ของทหารที่สู้กับศึกสงครามนะคะที่ เสียชีวิตไปเขาบอกว่าดอกนี้นะคะ เหมือนกับเป็น เลือดของทหารนั่นเองนะคะเพื่อนๆช่วงนี้ก็จะบานเต็มทุ่งนะคะ เต็มไปหมดเลยนะคะพี่ดาก็ เอามาถ่ายทุกปีนะคะทุ่งนี้มาถ่ายทุกปีเลยนะคะปีที่แล้วก็ถ่ายปีนี้ก็ถ่ายอีกนะคะช่วงนี้เขาก็เริ่มบานเต็มตัวแล้วค่ะเพื่อนๆดูสิคะโอ้โห สวยไหมคะเดี๋ยวเอาเหน็บใส่หูก่อนเนาะเหน็บใส่หูนะคะ ใส่หูไว้นะคะ <laughs> นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศสวยๆของดอกไม้ทุ่งสีแดงดอกป๊อปปี้นั่นเองนะคะสัญลักษณ์ของเลือดทหารหรือว่าสัญลักษณ์ของทหารนั่นเองนะคะเพื่อนโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศสวยๆยิ่งช่วงเวลาลมพัดมานะคะเพื่อนสวยมากเลยนะคะสลวยไปกับลมพัดนะคะใบเขายิ่งแบบว่าเบาๆนะคะเพื่อนๆโอ้โหสุดยอดค่ะ เดี๋ยวชมไปทั่วทุ่งสีแดงเลยนะคะ ดอกป๊อปปี้เลยนะคะเพื่อนนี่
แดงไปหมดค่ะ
เห็นไหมทางนี้ก็อีกทุ่งหนึ่งนะคะ ทางนี้อีกทุ่งหนึ่งนะคะ ทุ่งฝั่งนี้อาจจะยังไม่บานเท่าไหร่นะคะ ยังไม่บานเท่าไหร่ยังเป็นดอกเล็กๆอยู่นะคะ แต่ทุ่งฝั่งนี้นะคะ บานหมดแล้วพี่น้อง บานหมดแล้วดูเข้ามาได้พาเข้ามา คือมันก็ไม่รู้เป็นสวนของใครแต่เป็นสวนของเป็นฟาร์มของ private นะคะ แต่ว่าเขามาปลูกไว้นะคะ พี่ก็ไม่พี่ดาก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะ พี่ดาก็เข้ามาถ่ายก็เห็นคนอื่นเขาถ่าย จอดรถเต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนนะคะ พี่ดาก็ถ่ายมั่งเห็นเขาถ่ายนะเขามันสวยแต่เขาไม่ห่วงนะคะเขาไม่ห่วงนะคะ เดี๋ยวสิเด็ดเลยนะคะนี่เห็นไหมไม่หอมนะคะ สวยไหมคะ สวยเนาะสวยจังเลย อืมสวยว่ะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็พี่ดาก็แวะมาแค่ไม่กี่นาทีนะคะ ประมาณสิบนาทีก็ได้ภาพบรรยากาศแบบสวยงามแล้วนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ดาขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้า ดูซิว่าพี่ดาจะพาไปไหนนะคะเพื่อน สุดยอดไหมคะ บ๊ายบายค่ะ See you next time. Thank you. บ๊ายบาย